ตัวแปรอยู่นะคะเมื่อกี้เราลองใส่ค่าต่างๆลงไปในตัวแปรแล้วเนาะทีนี้อาจารย์จะให้เราดูข้อมูลนะคะโดยข้อมูลเนี่ย ถ้าเป็นลักษณะที่มันเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะคะในลักษณะที่มันเป็นตัวเลขเนี่ยนะคะก็คือจะมีตัวเลขที่เป็นเราเรียกว่าเป็นตัวเลขแบบจำนวนเต็มหรือที่เราเรียกว่าเป็น integer ข้อมูลชนิดนี้นะคะมันจะเป็นเลขจำนวนเต็มเวลาที่เรานำไปคำนวณเนี่ยต่างๆเนี่ยมันก็จะได้เป็นจำนวนเต็มบวกหรือเป็นจำนวนเต็มลบ เหมือนเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ให้เราใส่ค่านะคะของตัวแปรที่เป็น salary จำได้ไหมคะ 5,000 นะคะแล้วก็ตัวแปรโบนัส 1,000 อันนั้นก็คือเป็นเลขจำนวนเต็มนะคะ ทีนี้ต่อมานะคะถ้าเป็นนะคะทศนิยมนะคะก็คือเป็นลักษณะชนิดของข้อมูลที่เป็นอันนี้เดี๋ยวเรียนทฤษฎีแป๊บหนึ่งก่อนสัก2นาทีนะคะเป็น float หรือว่ามันเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นจุดทศนิยมเนี่ยนะคะหรือเป็นตัว double เนี่ยนะคะเวลาที่เราใส่ค่าเข้าไปเนี่ยนะคะตัวเลขที่เราได้เนี่ยนะคะมันก็คือจะแสดงค่าเป็นจุดทศนิยมขึ้นมาเดี๋ยวเราจะได้ใช้ฟังก์ชัน get type นะคะ แล้วก็ชนิดของข้อมูลที่เป็น boolean นะคะค่าที่ได้ก็คือจะเป็น true กับ false โดยในการแสดงผลของเขาอะค่ะมันก็คือจะถ้า true มันก็คือจะเป็น 1 แต่ถ้ามันเป็น false มันก็คือจะแสดงเป็นว่างๆเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ แล้วก็ถ้าชนิดของข้อมูลเป็นอักขระหรือเป็น string เหมือนที่เราพิมพ์ค่าตัวแปรเมื่อกี้นี้เวลาที่อาจารย์ให้ใส่เป็นตัวแปร name อะค่ะแล้วตามด้วยชื่ออันนั้นก็คือจะเป็นชนิดของข้อมูลที่มันเป็น string ก็คือเป็นลักษณะเป็นข้อความเข้าไป นะคะ ทีนี้นะคะเวลาที่เราใส่ทำยังไงล่ะนะคะ ให้เรากลับมานะคะ new file ขึ้นมาใหม่เลือก HTML page ตัวนี้นะคะเลือกเป็น HTML page เลือกเลยเราจะต้องได้ตัวโครงสร้างของ HTML ตัวนี้โชว์ปรากฏขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วตรง other ตรงนี้ค่ะอาจารย์ให้เราใส่เป็นชื่อของเราเข้าไป title ตัวนี้อาจารย์ให้เราใส่อันนี้เราจะเรียนเรื่องของชนิดของข้อมูลนะคะอาจารย์ให้เราใส่เป็น variable นะคะเป็นตัวแปรที่แสดงค่า นะคะ อ่ะได้อย่าง variable นะคะตกตัว A สีหนุ่มข้างหลังได้ยัง อาจารย์ใส่แค่ 2 จุดเองนะคะ ก็คือตัวที่เป็น other ตัวนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ใส่ variable ตัวนี้ นะคะอ่ะ เสร็จแล้วให้เรามาดูตรง tag body เวลาที่เราจะเริ่มเขียน PHP เนี่ย เราจะต้องใส่ไว้ในโครงสร้างแท็กของ body เวลาเราใส่เริ่มต้นเราก็ใส่เป็นเครื่องหมายมากกว่าโทษค่ะเครื่องหมายน้อยกว่า แล้วตามด้วย อะไรคะ ตามด้วย PHP แล้วก็มีแท็กปิดตัวนี้ เห็นไหมคะ เป็นตัวนี้เป็นแท็กปิดลงมาแบบนี้ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้พอเราจะเริ่มพิมพ์นะคะ พอเราจะเริ่มพิมพ์ สมมุติว่าอาจารย์จะให้เราดูนะคะในส่วนที่เป็น ตัวที่เป็นชนิดของข้อมูลในแบบต่างๆก่อน สมมุติว่าอาจารย์ใส่ตัวแปรนะคะ ตัวแรกเนี่ยสมมุติว่าเป็นตัวแปร A แล้วกันนะคะ ตัวแปร A เนี่ยสมมุติว่าเท่ากับ 5,000 ตัวแปร B นะคะ ตัวแปร B สมมุติว่าจะเป็นตัวเลขจุดทศนิยมเนาะ สมมุติว่า 87.50 มองเห็นชัดไหมคะ ตัวแปร A เท่ากับ 5,000 นะคะ ตัวแปร B เท่ากับ 81.50 นะคะ ตัวแปร B เท่ากับ 81.50 ตัวแปร C นะคะ ชนิดของข้อมูลของเขาเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ก็คือมันจะมีเป็น 2 ค่าก็คือ true กับ false สมมุติว่าตัวแปร C เนี่ยอาจารย์ใส่เป็น true แต่ true ในที่นี้นะคะ ก็คือมันไม่ต้องใส่เครื่องหมาย double quote นะคะ ตัวแปร c เท่ากับ true ก็คือชนิดของข้อมูลที่เป็นแบบบูลีนมันจะมี 2 ค่านะคะ ก็คือ true กับ false โอเคนะคะ ต่อมาถ้าเป็นชนิดของข้อมูลที่เป็นแบบ string อาจารย์จะแทนด้วยสมมุติว่า A B C D อ่ะ ตัวแปร D ให้ใส่เป็น business computer นะคะ สมมุติว่าอาจารย์ใส่แบบนี้ อย่าลืมเซฟอัปเดตข้อมูลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราตั้งชื่อตัวนี้เป็นอะไรดี เป็น data แล้วกันนะคะ ไฟล์ save as เป็น data เก็บไว้ในอะไรคะ เก็บไว้ใน htdoc ชื่อของเรานะคะ เลือกเป็น php Data save as type เป็น PHP save นะคะ encoding อย่าลืมเป็น UTF-8 สมมุติว่าอาจารย์ได้แบบนี้อาจารย์ขยายจอให้ดูเผื่อพิมพ์ช้า ตัวนี้นะคะตัวแปร A เท่ากับ 5,000 ตัวแปร B เท่ากับ 81.50 ตัวแปร C เท่ากับ true true นะคะมันมี2ค่าเนาะเป็นบูลีนะคะ true กับ false ตัวแปร D เท่ากับ business computer อันนี้เป็นชนิดของข้อมูลนะคะชนิดของข้อมูล ทันนะ ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะนะคะว่า ค่าที่อยู่ในตัวแปรต่างๆนั้นเนี่ยนะคะมันเป็นชนิดของข้อมูลแบบไหน มันจะมีฟังก์ชันอยู่ตัวหนึ่งนะคะที่เรียกว่าเป็นฟังก์ชัน get type นะคะ อาจารย์กด enter ลงมาทางด้านล่าง นะคะกด enter ลงมาด้านล่าง เวลาเราจะแสดงข้อมูลนะคะเราจะต้องใช้คำสั่ง echo หรือ print ก็ได้ อาจารย์ก็ใส่เป็นสมมติอาจารย์เลือกเป็นคำสั่ง echo ทีนี้นะคะสมมุติว่าอาจารย์จะใส่ นะคะ ตัวแปร a แต่ในที่นี้ นะคะ a ของอาจารย์ตัวนี้สังเกตว่าอาจารย์ไม่ได้ใส่เป็นเครื่องหมาย dollar sign เพราะอาจารย์จะแสดงว่า a นะคะเป็น เท่ากับตัวนี้คือเป็นชนิดของข้อมูลแบบไหน นะคะเวลาอาจารย์ใส่อาจารย์จะใส่ a เท่ากับนะคะและจุด เห็นไหมคะ ทีนี้อาจารย์จะใส่ นะคะในส่วนที่เป็น ฟังก์ชัน get type ก็คืออาจารย์จะใส่เป็นอะไรคะ เป็น get type G E T T Y P E get type นะคะ get type วงเล็บตัวแปร a ตัวเล็กตัวใหญ่มีผลนะคะ แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาที่มันแสดงมันจะแสดงเป็น a เท่ากับ string b เท่ากับ อะไรคะ double c เท่า c จะเป็นเท่ากับ 1 แล้วก็ d จะเป็นd จะเป็นของเราเป็นอะไรคะชนิดของข้อมูลเมื่อกี้นี้ก็คือจะเป็น string นะคะอ่ะลองดูนะคะ echo a เท่ากับ dot get type นะ get type นี่เป็นฟังก์ชัน แล้วตามด้วยตัวแปรในที่นี้ก็คือนี่เป็นรูปแบบของเขาในการให้มันแสดงชนิดของข้อมูล อาจารย์กำลังพูดถึงชนิดของข้อมูลนะคะ เสร็จแล้วทีนี้อย่างที่บอกก็คือเพื่อให้มันทำไมคะ เพื่อให้มันกด enter ลงมา อาจารย์จะต่อด้วย แท็ก br นะคะแท็ก br สำหรับในการกด enter ลงมา เอาตัวใหญ่ๆหน่อยเนาะจะได้ไม่ต้องขยายหน้าจอ มากเป็นแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วอาจารย์ echo อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เป็นตัวแปร b นะคะ เดี๋ยวถึงเรื่องนี้ก็พอแล้วเดี๋ยวจะให้ไปกินข้าวแล้ว นะคะตัวแปร b dot ทำแบบนี้ให้ครบนะคะทั้ง 4 ตัวแปร ให้ได้แบบนี้ให้ครบนะคะ ทั้ง4ตัวแปรนะคะ 4หนุ่มว่าไง4หนุ่มข้างหลังได้ยัง Echo นะคะตัวแปร A B C D ข้างหลังนี้มันจะต้องโชว์เป็นชนิดของข้อมูลของตัวแปรแต่ละค่าที่เราใส่เข้าไป นะคะที่เราใส่เข้าไป ได้อย่างเสร็จอย่าง พอเราได้แล้วอะค่ะเราลองทำการเซฟนะคะแล้วไปเปิดเบราว์เซอร์ของเราขึ้นมานะคะในเบราว์เซอร์นะคะเราก็พิมพ์ 127.0.0.1/ แล้วตามด้วยชื่อของเราเอง พอเราตามด้วยชื่อของเราเสร็จปั๊บไฟล์เมื่อกี้นี้อาจารย์เราเลือกเป็นชนิดของข้อมูลเนาะอาจารย์ให้เราตั้งชื่อไฟล์ว่าเป็น data.php เห็นไหมคะส่วน .back ตัวนี้ก็คือมันจะเป็นการ backup อะค่ะตัวไฟล์เนี่ยใน edit path นะคะมันจะ backup ให้เราอัตโนมัติเราก็คลิกที่ data.php นะคะมันจะต้องโชว์นะคะตัวแปร a เป็น integer คือเป็นเลขจำนวนเต็มตัวแปร b เป็น double นะคะก็คือเป็นทศนิยม ตัวแปร c นะคะสังเกตว่า true ของเราเนี่ยนะคะมันเป็นชนิดของข้อมูลที่เป็นแบบ boolean มันมี2ค่าก็คือ true กับ false เพราะฉะนั้นชนิดของตัวแปร c ก็คือจะเป็น boolean ส่วนตัวแปร d ของเราเนี่ยนะคะเราใส่เป็นข้อความเอาไว้ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันแสดงค่ามันก็คือจะแสดงค่าเป็น string เพราะฉะนั้นเนี่ยชนิดของข้อมูลตัวนี้นะคะชนิดของข้อมูลเนี่ยนะคะมันจะมีอยู่ด้วยกัน 4 ประเภท ก็คือเป็นเลขจำนวนเต็มก็คือเป็น integer เป็นตัวเลขทศนิยมหรือเป็น float หรือบางคนก็เรียกเป็น double นะคะแล้วก็เป็นชนิดของข้อมูลที่เป็น boolean ก็คือเป็น true กับ false นะคะแล้วก็เป็นกลุ่มตัวอักษรหรือกลุ่มอักขระก็คือจะเป็น string โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันแสดงผลแบบนี้ก็จะแสดงผลออกมาโดยใช้ฟังก์ชัน getType นะคะในการแสดงผลก็จะโชว์ชนิดของข้อมูลปรากฏขึ้นมาให้นะคะ ได้